ค่ะชื่อแอมค่ะ เอาจะกินไปกินได้เลย
กินไหมแอมกินมะม่วงไหม
เอา โอ้
ได้แล้ว
ล้างละ
ก่อนมากินแยมนี่มาเร็วพี่ทำให้กินเร็วอร่อยนะขนมปังทาครีม
เออ ก็ซิล่า
ไปไหนครับ น่ารักจริง
เอาไปเลยก็ซิล่า
ดิวมานัดมานี่เร็ว
เอาไปเลยก็ซิล่าหน่อย
กินไหมเนี่ยจะกินไหม
ไม่แล้ว
อ๋ออัดวิดีโออยู่ขอโทษ
ยกสูงๆดิยกสูงให้มันเงยคอหน่อย
นี่
ยกสูงๆหน่อย อืม ล่อยมันเงยคอหน่อย
ให้กิน
เขียวใหญ่
ต้องเคี้ยวมาก่อน ได้แล้ว อ่ะ ว่าจะจับไปปีนซะหน่อย ไปแล้ว
อ๋อจะปล่อยตัวเมียไงแล้วเดี๋ยวเอาตัวผู้เก็บมั้ง
เบาเบาเบา นี่บุกบาน
เดินชนเลยเหรอ
มันเป็นยังไงวะ มันเป็นเม็ดหรือมันเป็นอะไร
ไม่ได้เม็ดไม่ได้เม็ดเปลือกไม่ใช่เหรอจ๊ะเม็ดอยู่ในถุง
ผมไม่ใช่เม็ดหรอก นี่เม็ดอยู่นี่
เปิดให้ตัวเมียไปเที่ยวเหรอ
เห็นไหม จะตามฝูงละบ๊ายบาย